สวัสดีครับผมพบกับผมเชษฐ์แอนอ๋อยนะครับผมวันนี้ผมก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งหอยเชอรี่สีทองครับผม ไอ ผมทดสอบเลี้ยงลองเลี้ยงเบิ่งนะครับผมลองเลี้ยงเบิ่งในบ่อเล็กๆเบิ่งนะครับว่า มันจะใหญ่บ่นะครับผมนี่ผมเอามาปล่อยได้1อาทิตย์แล้วครับพี่น้อง1อาทิตย์เนี่ยตอนนี้ก็ เริ่มเห็นผลแล้วครับผมเริ่มไข่แล้วครับผม นี่ครับผม เอามาปล่อยได้1อาทิตย์ไข่แล้วครับผม บัดนี้ก็สิรอเบิ่งว่าประมาณ จักอาทิตย์เนาะครับเนาะมันจะฟักออกมาเนาะ รอเบิ่งครับผมเอามาปล่อย 4-5 ตัวนี่แหละครับผม อันนี้เห็นตัวหนึ่งนะครับผมอันนี้ถ้า พูดตัวหนึ่งอยู่ลีๆบนครับ มันเหมือนเนี่ย ตัวหนึ่งก็น่าจะอยู่ใต้กระเบื้องนะครับผม อยู่ใต้กระเบื้อง อันนี้กำลังเปลี่ยนน้ำให้มันครับ ก็เลยใสเนี่ยน้ำ ลองเลี้ยงเบิ่งว่ามันจะเกิดบ่นะครับผม เห็นเขาเจ้าเลี้ยงก็เกิดกันหลายก็เลยลองเลี้ยงเบิ่ง เพื่อ อนาคตข้างหน้าได้ขยายออกอีกครับ นะฮะได้ขยายออกอีกเนาะ คันมันเลี้ยงแล้วมันได้ผลผลิตดีเนาะครับเนาะก็จะได้ขยายออกอีกอันนี้ไข่มันนะ น่าจะหลายโตอยู่นะครับผมไข่มัน อันนี้ลองใส่บ่อน้อยๆเบิ่งนะครับ ว่ามันจะเป็นจังได เอามา6โตตายไปแล้ว2ครับผมเหลืออยู่4ตอนนี้ บ่รู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอิหยังนะครับผมที่มันตายนะ เบิ่งนี่ครับผมเบิ่งจะชัด ตัวหนึ่งใบอันนั้นบังอยู่ครับ ตัวหนึ่งน่าจะอยู่ในมุมกระเบื้องตัวหนึ่ง ถ้ามันขยายพันธุ์ออกดีก็จะได้ขยายบ่อนะครับผม จะได้ขยายบ่อออกอีกว่ามันจะ เป็นตะเลี่ยงตะหยังบ่มันพอจะใหญ่บ่นะครับ โอเคเนาะครับผมคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผมเนาะคอยดูคลิปต่อไปนะครับว่ามันจะ ได้ผลผลิตบ่นะครับเนาะ โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ